ขึ้นมาแล้วครับ งดงามมากนะ <laughs> แต่งชุดไทยครับ <laughs> สาธุครับ อันนี้เป็นญาติธรรมพี่น้องนะครับ เต็มนะครับ เป็นญาติธรรมครับ นี่คือภูเขาทองครับ งามเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ สาธุ สาธุครับ ขึ้นมานี่ลมเย็นมากครับ ด้านพ้นก็เป็นพระอุโบสถครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง วัดสระเกตครับ ด้านนี้เป็นทางเฮาครับ
เดี๋ยวพอแม่จ๋าไปร้านกล่องที่กล่องนมตะบุกีให้ไงลูกอะ ว่าไปเติมตังค์ราคาเท่าไหร่
งามเด้ครับ Welcome to Golden Mount ครับ พระบรมบรรพตภูเขาทองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกาจะขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมและกามากราบไหว้ขอพรนะครับ นี่คือวัดสระเกตครับพี่น้อง ด้านพ้นคือภูเขาทองครับ วัดนี้ก็เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับ ด้านนี้เป็นทางเฮาครับ ก็มีพี่น้อง FC เนาะเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นว่าอยากให้บอนัสพามาเที่ยวชมครับ คลิปนี้ก็เลยตั้งเจอที่จะพาพี่น้องมาเที่ยวชมและกะมากราบไหว้ขอพรครับ ไปพระอุโบสถ พระวิหารอัฏฐารส ไปทางด้านขวามือครับ วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ครับ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ด้านนี้ก็เป็นพระวิหารหลวงพ่อดำครับ สาธุ พระวิหารหลวงพ่อดำ สาธุ ด้านนี้ก็เป็นใบโพธิ์เนาะเป็นใบโพธิ์ทองครับ วัดนี้มีชื่อเก่าว่า วัดสะแกครับพี่น้อง แล้วก็ ในหลวงรอหนึ่งก็ได้โปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดสะเกตนะครับ ด้านนี้ทางขึ้นภูเขาทองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้อง ขึ้นไปกราบไหว้ขอพร อยู่ด้านเทิงของภูเขาทองนะครับ แต่พื้นที่วัดนี้ก็กว้างขวางนะครับ ก็มีทั้งเขตสังฆาวาสและก็เขตพุทธวาสเนาะ แต่มองที่ผมอยู่นี่ก็เป็นเขตพุทธวาสครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับ ก่อนที่จะขึ้นไปส้มไปกราบไหว้ขอพรก็จะขอพาพี่น้อง FC เดินชมให้ทั่วเนาะ ยางส้มดันเตอร์เนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นภูเขาทองครับ งามเด้ครับ ด้านผีทางไปพระอุโบสถครับ พระวิหารพระอัฏฐารสครับด้านพูนครับ ด้านนี้เป็นเขตสังฆาวาสครับ เป็นเขตสังฆาวาส ด้านขวามือ ไปพระวิหารแล้วก็ไปพระอุโบสถครับ ด้านพูดครับ ไปพระอุโบสถ คุณอยู่ตรงนี้ครับ เป็นแผนที่เนาะพี่น้อง กว้างขวางมากครับ เป็นนกยูงทอง ต่อไปจะขอพาพี่น้องขึ้นไป กราบไหว้ขอพรนะครับกราบไหว้ขอพรจาก ภูเขาทองครับ ภูเขาทองนี่ก็ สร้างขึ้นในสมัยในหลวงรัชกาลที่3นะครับ วันนี้มีชาวต่างชาติมาเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับเต็มนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ ต้องซื้อตั๋วขึ้นนะครับพี่น้องราคา100 บาทครับ การแต่งกายก็ให้แต่งกายโดยสุภาพครับ พวกเสื้อแฮนด์กุดเสื้อผ้าเนื้อบางทรงหาสั้น กระโปรงสั้นเนี่ยห้ามใส่มานะครับ งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ
ลูกที่ได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่การไหว้เนี่ยไหว้
โอ้โห
พ่อไหว้แม่
Welcome to the Golden Mount
ท่านแต่ถ้าหากว่าลูกไปทำให้พ่อแม่ก็
คนไทยขึ้นฟรีครับพี่น้อง
ดีอกดีใจว่าลูกเนี่ยรักแม่แต่ลูกไม่ลืม วันในทุกวันเวลา
เอาต่อไปจะขอพาพี่น้องขึ้นไปชมนะครับ ขึ้นไปเที่ยวชมครับ
เมื่อใคร
<laughs> งามเด้ครับ
ที่เหมาะสมก็ไหว้ไปกราบ ให้คนทั้งหลายเห็นได้ว่าลูกของเขา
344 ขั้นครับ
แต่ว่าไม่ใช่ทำจนเกินไป
เป็นขั้นบันได
แสดงอะไรจนเกินไป
พูนครับ ภูเขาทองครับ
แสดงละครโขนหนังลิเก มันก็เป็นการไม่เหมาะสมเหมือนกัน ทำให้พอเหมาะพอสมจะกราบจะไหว้ก็ทำแต่พอดีพองาม
งามด้วยครับพี่น้องน้ำตกครับ
ไม่ใช่ว่า ทำให้เป็นการเอาหน้าเอาตาให้คนอื่นเห็น อย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเท่ากับว่าหลอกมารดาบิดา หลอกท่านให้หลงหลอกให้คนอื่นเข้าใจผิด ว่าคนเนี้ยยังมีความกตัญญูเหลือเกินรักแม่เหลือเกิน มาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพ่อแม่ ลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แต่แท้ที่จริงเปล่าต้องการแสดงให้เขาเห็นอย่างนั้น อย่างนั้นไม่ควรจะไปทำให้คนให้เข้าใจผิด
The Golden Mount Thailand
มารดาบิดาก็เข้าใจผิดคนภายนอกก็เข้าใจผิด ตัวของผู้ทำเองก็ไม่มีสิ่งอะไรที่เป็นสาระแก่นสาร เพราะฉะนั้นถ้าจะไหว้มารดาบิดาต่อหน้าคนก็ตามลับหลังคนก็ตาม
ขึ้นมานี้ร่มรื่นมากครับ
ก็ทำให้พอเหมาะพอสมและทำด้วยกำลังแห่งน้ำใจ คือมีน้ำใจที่จะไหว้จริงๆแล้วจึงทำ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำให้เขาเห็น ที่เรื่องไหว้เรื่องกราบ เรื่องการปฏิบัติบำรุงอย่างอื่น ก็เหมือนกันมารดาบิดานั่นบางทีก็มีพร้อมอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติบำรุงอะไรท่าน แต่ว่าการปฏิบัติบำรุง บางอย่างนั้นมารดาบิดาชื่นใจ เช่นมารดาบิดาต้องการจะทานน้ำแล้วลูกตักน้ำไปให้ ที่จริงนั้นไปหยิบเอาเองก็ได้หรือว่าบอกให้คนอื่นเอามาให้ก็ได้
ด้านขวามือเป็นร้านกาแฟ
แต่ถ้าลูกเอามาให้แล้วแม่ชื่นใจพ่อชื่นใจ
ร้านกาแฟครับ
ต้องเข้าใจด้วยว่า พ่อกับแม่ของคนยิ่งอายุมากเท่าไรยิ่งต้องการ
Golden Mount Coffee
ความมีคุณธรรมของลูกไปสนองให้แก่แม่มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนอื่นตักให้ก็อย่างนั้นแหละก็ทานได้แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นน้ำ
ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นระฆังเนาะ ด้านพี่ก็เป็นคล้องครับเป็นคล้องใหญ่ครับ
ที่ลูกตักมาให้แล้วแม่ทานได้ก็น้อมทานได้ก็น้ำใจของลูกด้วย
<laughs> สาธุครับ
เป็นน้ำใจที่ประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรมการหยิบยื่นให้ของต่างๆก็เหมือนกัน บางทีของที่ลูกไปให้พ่อแม่
ผมมารอบเลิกอะดีเจอพี่น้องเอ้ย
คนอื่น ก็ได้
มองนี่ผมก็มารอบที่ 3เนาะพี่น้อง
แต่ว่า ถ้าหากว่าถึงเวลา
แต่มาครั้งใดก็มีความสุขมากครับ
มารดาบิดาก็มีความรู้สึกชื่นอกชื่นใจ
เพิ่นก็เปิดทุกวันเนาะ เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าครับ
ด
แล้วก็
ีใจว่าลูกนั้นรู้ใจแม่
ปิด 1 ทุ่มครับ
ลูกทำตามที่แม่คิดได้ลูกทำตามที่พ่อคิดได้
ด้านพูนครับ
ดีอกดีใจชื่นใจ
สูงมากพี่น้อง
สบายใจอิ่มเอิบใจความอิ่มเอิบใจของมารดาบิดานั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ
ทางย่างขึ้นกับสูงสั้นเด้อครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายมาก็ต้องให้ระวังครับ
และความอิ่มเอิบใจที่ไหนๆก็ไม่เท่ากับความอิ่มเอิบใจ
เพราะว่าทางขึ้น สูงชันนะครับ
จากที่ได้ จากลูก หากว่าได้จากลูกแล้วเป็นความอิ่มใจที่ชุ่มชื่นอิ่มเอิบอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่สิ้นสุด ไม่รู้จักสุดสิ้น ยังซึมซาบอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า
ขึ้นมาแล้วครับ
ท่านมีคุณธรรมอยู่แล้วแล้วรับคุณธรรมจากลูกท่านก็เกิดความรู้สึกในใจขึ้นอย่างนั้น โบราณท่านจึงสอนว่าไม่ดูดายต่อมารดาบิดาไม่ดูดายคือว่าไม่ว่างานเล็กไม่ว่างานน้อย
งามเด
ไม่ว่าเพียงสิ่งนิดสิ่งหน่อยก็สามารถที่จะทำให้แก่มารดาบิดาได้
้ครับภาพกรุงเทพมหานครเนี่ยครับพี่น้อง ขึ้นมานี่ลมเย็นมากครับ
ตลอดจนกระทั่งถึงนวดถึงฟัน แต่ว่าการที่จะนวดจะฟันนั้นก็เป็นบางคน
ตอนนี้เพิ่นก็เปิดเสียงธรรมะเนาะ
ทำได้เป็นบางคนบางคนก็ไม่สามารถที่จะทำได้
เปิดธรรมะนะครับ
แต่ถ้าใครทำได้ก็เป็นเรื่องดีมารดาบิดาก็ดีอกดีใจ สังเกตดูแต่เวลาลูกเล็กๆถ้าหากว่า ลูกไปจับแขนพ่อแม่พ่อแม่ก็จะดีอกดีใจ ดูลูกมีหลานหรือไปจนกระทั่งถึงหลาน หลานเล็กๆไปจับรอบตัวอยู่รอบตัวห้อมล้อมอยู่รอบตัว
ขึ้นมาแล้วครับ
ไปจับแขนมั่งจับขามั่งมารดาบิดาปู่ย่าตายายก็ดีอกดีใจ
ตอนนี้เป็นด้านบนครับ
เพราะอะไรนั่นก็เพราะความรู้สึกในทางใจของท่านเกิดขึ้นนั่นเอง ที่จริงก็เป็นข้อความที่พอจะให้ท่านทั้งหลายได้ใคร่ครวญพิจารณา แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะ ผู้ที่ยังเคารพนับถือเรื่องคุณธรรมอยู่ก็จำเป็นที่จะต้อง มีความเข้าใจเรื่องนี้ <coughs> ให้ละเอียดถี่ถ้วน แล
สวยงามมากพี่น้องเบิ่งนะครับ
้วนึกคิดให้มากถึงเรื่องนี้
สาธ
เพราะว่า ในสังคมที่ยังเคารพ
ุ
คุณงามความดีเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นั้น ก็ควรที่จะได้ใคร่ครวญพิจารณา และความสัมพันธ์ระหว่างมารดากับบุตรธิดานั้นไม่ควรจะให้ห่าง
วันนี้มีชาวต่างชาติมาเยอะมากครับเป็นชาวฝรั่งครับ
แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อย่าให้ห่างกันเกินไป
<laughs> เพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ
สังคมของบ้านเมืองของเรานี้
ด้านพูนครับ เป็นพระอุโบสถพี่น้อง
เป็นสังคมที่ถือคุณธรรมถือผู้หลักผู้ใหญ่ ถือมารดาบิดา แล้วก็เราก็อยู่กันอย่างมีความร่มเย็นเป็นสุข แม่กับลูกนั้นถึงกันอยู่เสมอ แม่ไม่สบายพ่อไม่สบายลูกก็ปฏิบัติ ลูกไม่สบายพ่อแม่ก็ดูแลเอาใจใส่ ถึงกันอยู่ตลอดเวลา
ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นชั้นบนครับ
แต่สังคมที่ไม่ได้ถือมารดาบิดาเป็นสำคัญ
เพิ่นว่า ห้ามถอดรองเท้าครับ
ไม่ได้ถือคุณธรรมเป็นสำคัญ
ระวังรองเท้าหายครับพี่น้อง
ไม่ใช่ได้เกิดมาเหมือนตัวคนเดียวอยู่ในโลก
Do not take off your shoe.
รู้แต่เพียง
ไม่ต้องถอดรองเท้า
เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า
ผู้ที่จะให้ความอบอุ่นใจหรือความสบายใจนั้นไม่มีหาไม่ได้
ว้าว
ถ้าจะถามมารดาบิดาผู้เกิดท่านก็จะได้รับคำตอบเหมือนกัน
สูงมากครับ ด้านพ้นเป็นดันเตอร์เนาะ ด้านพ้นเป็นเขตสังฆาวาสพี่น้อง
ถ้าถามพวกที่ไม่ถือคุณธรรมไม่ถือมารดาบิดาไม่ถือผู้หลักผู้ใหญ่
เขตสังฆาวาสครับ
Take off your shoe.
แต่ถ้าจะถามว่าต้องการที่จะให้ลูก
ด้านพ้นเป็นไอคอนสยามครับ
มาดูมาแลมาปฏิบัติบำรุงไหม
พูนครับ ไอคอนสยาม
ก็จะได้รับคำตอบว่าอยากให้มาดูแลอยากให้มาปฏิบัติบำรุง
เข้าข้างใน ไม่ต้องถอดรองเท้า
เข้ามาแล้วครับ
ขึ้นลงคนละทางครับ
เคย
Do not take off your shoe. Do not take off.
สวยงามมากครับ สาธุ งามเด้ครับ สาธุพี่น้อง งดงามมากครับ สาธุ ด้านซ้ายมือก็เป็นม่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ ชุดละ20 บาทครับ สาธุ อันนี้เป็นภูเขาทองจำลองเนาะ สาธุ ด้านนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับ งดงามมากครับ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุ สาธุ นี่คือพระมหาจักรพรรดิครับ ก็มีคำกล่าวบูชาเนาะ บทสวดมหาจักรพรรดิครับพี่น้อง มหาจักรพรรดิ หลวงปู่ทวดครับ สาธุ ด้านนี้ก็เป็นหลวงพ่อพระมหาเศรษฐี นวโกฏครับ สาธุ หลวงพ่อพระมหาเศรษฐีครับ สาธุ พระพุทธปรินิพพานครับ สาธุ ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับพี่น้อง ทางขึ้นไปกราบไหว้ขอพรครับทางขึ้นสวรรค์ครับ ทางขึ้นสวรรค์ ขึ้นมาแล้วครับ งดงามมากนะ <laughs> แต่งชุดไทยครับ <laughs> สาธุครับอันนี้เป็นญาติธรรมพี่น้องนะครับเต็มนะครับ เป็นญาติธรรมครับ นี่คือภูเขาทองครับ งามเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ สาธุ สาธุครับ ขึ้นมานี่ลมเย็นมากครับ ด้านพ้นก็เป็นพระอุโบสถครับ ด้านนี้ก็เป็นท้าวธาตุรสครับ ปกครองด้านทิศตะวันออกครับ สาธุครับท้าวธาตุรสครับ มั่งมีสีสุขเด้อครับ สาธุ ห้องนี้ก็เป็นห้องบูชา ผ้าไตรครับ ชุดละ100 บาทครับ ด้านนี้เป็นท้าววิรุฬหกครับ ท้าววิรุฬหก ปกครองด้านทิศใต้ครับ ปลอดทุกโศกโรคภัยครับ สาธุ วันนี้มีชาวต่างชาติมาเยอะมากครับ เต็มนะครับ ด้านพูนก็เป็นวัดราชนัดดาครับ โลหะปราสาทครับ ด้านพูนครับพี่น้อง งามเด้ครับ ภูเขาทองนี่ครับ สร้างในสมัยในหลวงรัชกาลที่3ครับ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวบูชาเนาะคำกล่าวบูชาพระบรมสารีริกธาตุครับ ด้านพูนครับ เป็นลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ครับ พี่น้อง ด้านนี้เป็นเท้าอะไรเนาะ ด้านนี้เป็นท้าววิรูปักษ์ครับ ปกครองด้านทิศตะวันตกครับท้าววิรูปักษ์สาธุเมตตามหานิยมครับ สาธุ
1 2 3
<laughs> ด้านนี้ก็เป็นม่องเข็นซื้อเนาะเข็นซื้อเสื้อผ้าแดงครับ ด้านนี้ก็ เป็น อ๋อด้านนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณพี่น้องท้าวเวสสุวรรณครับ ปกครองด้านทิศเหนือครับ สาธุ ท้าวเวสสุวรรณครับ สวยงามมากครับพี่น้อง ก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง FC นะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ขอเฮอพาพ่อพาแม่มานะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ ลาภพูนผลทวีครับ สวยงามจริงครับ ด้านพูนก็เป็น King Power มหานครครับ เป็นตึก King Power ครับ งามดีครับ ด้านพูนก็คือไอคอนสยามครับ ด้านเตอร์กับเป็นเขตสังขาวาสครับ ต่อไปผมต้องขอตัวนะครับขอตัวกราบไหว้ขอพรนะครับ สาธุ ขอตัวนะครับ พี่น้องเอ้ยได้มามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลเนาะเป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้อง FC นะครับที่บอกให้มาวัดนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับ วันนี้บ่าวนัทมีความสุขมากครับ สาธุ นี่คือภูเขาทองครับพี่น้องงดงามมากครับตอนนี้ก็มีญาติธรรมเนาะทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเพิ่นก็มาเที่ยวกราบไหว้ขอพรนะครับ สาธุครับ พี่น้องเอ้ยทริปนี้ผมดีเจอหลายครับ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้อง FC ที่บอกให้มาวัดนี้นะครับ มื้อนี้ผมก็ตั้งใจมาเนาะตั้งใจพาพี่น้องมาเที่ยวชมแล้วก็มาหาทำบุญนะครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับทั้ง FC คนไทยคนลาวนะครับถ้าเพื่อมาเมืองไทยผมก็ขอเชิญนะครับขอเพื่อมาเที่ยวชมแล้วก็มาร่วมบุญอยู่ที่วัดภูเขาทองหรือว่าวัดสาเกตนะครับ คลิปนี้บ่าวนัทมีความสุขมากครับพี่น้อง ดีเจอเด้อครับ ขึ้นมานี้สดชื่นมากครับถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เอาพ่อซับพี่น้อเจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีครับ สาธุ